สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้บ้านสวนลุงติ่งนะครับ กลับมาอัปเดตหัวบอนสีที่เราผ่าแล้วก็วางในวัสดุปลูก ในกล่องอบที่เป็นหินภูเขาไฟเบอร์00นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมเคยทำไปใน EP ที่ 10 นะครับ บอกว่าหินภูเขาไฟเนี่ย เป็นวัสดุรองก้นในกล่องอบที่ได้ผลดีทีเดียวนะฮะผมทยอยเอาเขาออกมาจากกล่องเรื่อยๆเลยนะครับ หลายรุ่นมากแล้วนะครับ อันนี้ เป็นเจ้ากรุงไกเซอร์นะครับ อันนี้เป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กนะครับเจ้ากรุงไกเซอร์เนี่ยผมทำไว้เมื่อวันที่ 14 เดือน 9 ปี 64 นะครับ 2 กล่อง กล่องนี้จะเป็นส่วนที่มีติดเขี้ยวนะครับ ซึ่งจะงอกเร็วมากประมาณ 2 สัปดาห์ กล่องนี้เนี่ยก็จะเป็นกล่องส่วนที่ไม่มีเขี้ยวเลยนะครับ ซึ่งจะงอกช้าหน่อยนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณสักตอนนี้ก็เกือบ 2 เดือนนะครับ แต่ก็เริ่มมีงอกขึ้นมาปะปลายแล้วนะครับผม ครั้งที่แล้วเนี่ยผมนำกล่องนี้ออกมาอีกรอบหนึ่งซึ่งเขาทยอยงอกเร็วมากนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ อันนี้เป็นเจ้ากรุงไกเซอร์นะครับ ครั้งที่แล้วเพิ่งเอาออกไปเองนะครับจำได้ใช่ไหมครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ นี่งอกออกมาอีกแล้วนะครับ ในส่วนนี้ เนี่ยนะครับ เวลาผมปุ๊บผมก็จะจดไว้นะครับ ผมส่วนที่เป็นเขี้ยวนะครับ เมื่อ 14 เดือน 9 ปี 64 นะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาเอาเขาออกจากกล่องเพื่อนำไปปลูกอีกนะครับ เพราะกล่อง ลำต้นเนี่ยเขาเห็นไหมฮะใบเขาเริ่มชนกล่องแล้วนะครับ ส่วนในฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนที่เป็น ชิ้นเนื้อที่ไม่มีเขี้ยวนะครับ เห็นไหมฮะ ส่วนใหญ่ก็จะไม่เน่านะครับผมแต่จะงอกช้านิดนึงเพราะว่าเขาไม่มีส่วนที่มีความเจริญเหมือนตัวเขี้ยวนะครับ ก็เลยงอกช้านิดหน่อย เห็นไหมฮะแต่ก็งอกแล้วนะครับวันนี้ก็มี 1 2 3 4 5 6 7 เกือบ 10 ต้นนะครับ เดี๋ยวผมต้องเอาออกมานะครับผมจากกล่องนะครับ นี่นะฮะ14 เดือน 9 ปี 64 เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นเจ้ากรุงไกเซอร์ทั้งคู่นะครับผมต้องแยกนะครับ ส่วนล็อตพี่ๆของเขาที่เคยออกมาแล้วเนี่ย ฮะ ผมแยกไปหลายครั้งแล้วนะฮะอันนี้ก็ออกมาตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยเห็นไหมฮะกัดสีเริ่มมีลวดลายแล้วนะครับผม แตกมาเป็น2ใบเรียบร้อยแล้วนะครับ บางต้นนะครับ เห็นไหมฮะครับผม ประมาณนี้นะครับ ส่วนกล่องนี้นะครับ จะเป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กนะครับ เจ้ากรุงเดนมาร์กเนี่ยผมทำไว้แค่กล่องเดียวนะครับ เพราะวันนั้นหัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ที่ผมมีนะครับ แล้วผมก็แยกออกไปอยู่ใน ชุด ปลูกไปแล้วหลายชุดนะครับ นี่ก็เริ่มโตชนฝากล่องอีกแล้ว ผมก็เลยต้องมาเปิด ก็เลยถือโอกาสเปิดพร้อมกันทั้งคู่เลย วันนี้ก็เลยเปิด3กล่องเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ บอนสีเนี่ยมีความ เติบโตแล้วก็ ไม่เน่านะฮะลองใช้หินภูเขาไฟเบอร์00เหมือนที่ผมทดลองดูนะครับ ผมว่าความอัตราการงอกเนี่ยสูงมากนะครับผม เห็นไหมครับ นี่นะครับเจ้ากรุงเดนมาร์ก นะครับที่ผม แยกไว้นะครับ แบ่งเป็น2ใบหมดแล้วพวกนี้คือรุ่นพี่เขานะครับที่ผมแยกออกไว้จากกล่องไปก่อนนะครับได้เยอะมากๆนะครับในแต่ละกล่อง นี่นะครับเจ้ากุ้งเดนมาร์กเดี๋ยวผมผ่าช้ากว่าเจ้ากุ้งไกเซอร์นะครับ ผ่าเมื่อ29เดือน9นะครับผม อันนี้เดือน11แล้วนะฮะ ครับ อัตราการงอกดีมากครับผม เห็นไหมฮะ เดี๋ยววันนี้ก็ต้องเอาออกจากกล่องนะครับ เดี๋ยวช่วงที่ออกจากกล่องเนี่ย อาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับเพราะว่าต้องใช้2มือเดี๋ยวลองแงะดูสักหน่อยแล้วกันนะครับผมเผื่อเพื่อนๆจะได้เห็นด้วย ผมก็ ง่ายๆครับใช้ช้อนครับผมช้อนธรรมดาแต่ฉีดแอลกอฮอล์นิดนึงนะครับฉีดมือด้วยนะฮะ แล้วก็นำมา แงะเขาเลยนะครับรากเขาจะได้ไม่ กระเทือนนะครับผม ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งฝั่งไว้นะครับจะได้จำได้ว่าอันไหนเป็นอะไรแล้วเดี๋ยวก็เขียนชื่อบอกไว้นิดนึงนะครับผม นะครับรากเขาจะเดินดีนะครับถ้าใช้หินภูเขาไฟ โอเค พอเห็นไหมครับเพื่อน นี่นะครับ ซูมนี่ครับ ไม่ค่อยชัดเลยนะครับ โอเค พอเห็นนะครับรากเดินดีเลยนะครับผม อาจจะเบลอนิดนึง นะครับกล้องอาจจะเบลอนิดนึงนะครับโอเคครับชัดแล้วนะครับเห็นไหมฮะราก เดินดีทีเดียวนะครับผม ชิ้นหัว ผมปักก็ประมาณเซนหนึ่งนะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับต้นที่2นะครับ ช้าๆนะครับรากเขาเดินอยู่ใต้หิน ค่อนข้างยาวนะครับ เห็นไหมฮะ ยาวมากนะครับ ยาวเป็นนิ้วเลยนะครับเนี่ยฮะ ยาวทีเดียวนะฮะ เห็นไหมครับ ใช้ได้งานได้ดีเลยนะครับหินภูเขาไฟนะครับ น่าใช้มากครับ โอเคครับ ต้นนี้จิ๋วๆเดี๋ยวออกมาเลยดีกว่านะครับเพราะใบเขียวละ เป็นต้นที่จิ๋วมากนะครับ จิ๋วมากนะฮะ เห็นไหมครับชิ้นเล็กชิ้นน้อยงอกได้หมดนะครับ ครับผม โอเคนะครับ โอเคเดี๋ยวมาสำรวจกันดูนะครับว่าหมดหรือยัง โอเคสำหรับเจ้ากรุงไกเซอร์เจ้ากรุงเดนมาร์กนะครับเดี๋ยวปล่อยให้เขางอกไปก่อนนะฮะนี่ยังมีอีกเป็น10 ชิ้นเลยนะครับที่ ยังรอการงอกครับเพื่อนๆถามมาว่าเอ๊ะเราจะต้องพรมน้ำเพิ่มไหมนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยไม่ได้พรมเพิ่มนะครับเพราะว่าความชื้นเขาก็ยังพอมีอยู่พอสมควรครับ คือหัวบอนสีที่ผ่าเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการความแฉะนะฮะเขาต้องการแค่ความชื้นแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นแค่ชื้นเขาก็รอดแล้วครับไม่ต้องทำให้เขาเปียกนะครับผม เดี๋ยวเขาจะเน่านะครับ โอเคกล่องนี้เราก็เก็บปิดก่อนนะครับเรียบร้อยละ เดี๋ยวไว้วางไว้ในที่มีแสงแต่ไม่โดนแดดก่อนนะครับจะได้งอกต่อนะครับ โอเคครับ มาถึงกล่องนี้เจ้ากรุงไกเซอร์ส่วนที่มีเขี้ยวนะครับ ออกมาเยอะอีกเลยนะฮะ ประมาณ4ต้น5ต้นนะครับ เลยนะครับ เอาละครับต้นที่1นะครับ ต้นที่2นะครับ โอ้โหรากเยอะครับต้นนี้ ดูครับ นี่ครับรากเดินดีนะครับเดินดีมากๆเลยครับ ครับ เห็นไหมฮะ หินภูเขาไฟเนี่ยผมว่าเป็นวัสดุปลูกที่ไม่มีเชื้อแล้วก็ ทำให้ ชิ้นผ่าหัวบอนสีเนี่ยเดินดีเลยครับ ต้นที่6นะครับ โอ้โหอันนี้ก็รากเยอะโอ้โหเห็นไหมฮะโอ้โห ดูครับ ดูรากครับ ยาวมากๆครับ หลายสิบเซนเลยครับยาวกว่าลำต้นเขาอีกนะครับโอ้โห เดี๋ยวต้นเล็กต้นน้อยเอาออกเลยแล้วกันนะฮะจะได้ไม่ต้องเปิดกล่องบ่อย ครับอันนี้ก็มีรากแล้วนะฮะแต่ว่ายังเป็นหัวอยู่ ก็ได้นะฮะเดี๋ยวผมเคยลองแล้วก็ไม่เสียนะครับ นะฮะ โอเค ในส่วนนี้ ก็น่าจะพอแล้วนะครับเดี๋ยวปิดกล่องแล้วก็เก็บไว้ไม่ต้องพรมน้ำนะครับความชื้นยังมีอยู่พอสมควรเลยครับผม โอเคนะครับ ก็มาถึงชิ้นกล่องสุดท้ายนะครับ กล่องที่เป็นส่วนที่ผมเคยบอกว่าอันนี้เขาไม่มีเขี้ยวนะฮะเพราะฉะนั้นจะงอกช้านิดนึง นี่ฮะทั้งกล่องนี้ก็เพิ่งงอกมาเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสได้เปิดละแต่ส่วนที่มีเขี้ยวเนี่ยแกะไปหลายรอบมากแล้วนะครับ อันนี้ก็แกะตามแล้วเอาเลยกันเลยนะครับ สักครู่นะครับ ทยอยนะครับเบาๆมือนะครับไม่ต้องรีบนะครับ เดี๋ยวรากเขาจะช้าช้ำนะครับเห็นไหมครับโอ้โห สองต้นติดเลยนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ครับผมครับ นะครับ ต้นนี้ครับ โอเคนะครับ ครับผม เห็นไหมฮะรากสวยงามมากนะครับ ครับดึงง่ายด้วยนะครับดินภูเขาไฟนะครับ มาอีกนะครับ โอ้โหเป็นไงครับ แต่ละต้นนี่สมบูรณ์จริงๆครับ เห็นไหมฮะ เรื่อยๆนะครับ ค่อยๆแงะนะครับ โอเค นะครับเดี๋ยววันนี้เอาออกเยอะหน่อย โอเคครับ ดูครับ เรียบร้อยนะครับวันนี้เดี๋ยวปิดกล่องนะครับไม่ต้องฉีดน้ำเพิ่มนะครับเพราะความชื้นยังมีอยู่นะครับ ปิดนะครับผมเรียบร้อยครับ ดูครับวันนี้ ได้ไม่เยอะเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ประมาณ15ต้นได้นะครับ ก็เดี๋ยวไปทำการปลูกนะครับผม ลงกระถางให้เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับรุ่นพี่ๆของเขา แข็งแรงเติบโตมากๆเลยนะครับ ครับจะอบหรือไม่อบก็ได้นะครับผมลองมาทั้งสองอย่างแล้วนะฮะ ก็รอดนะฮะรอดทั้งหมดเลยนะครับ ถาดนี้คือเมื่อตอน EP 10 นะครับที่ผมทำให้เพื่อนๆดูนะครับเห็นไหมฮะ ก็แตกเป็น2ใบกันหมดแล้วนะครับเจ้ากรุงเดนมาร์กนะครับโอเคครับ วันนี้ก็ยาวเลย เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปการผ่าหัวบอนสี โดยใช้วัสดุปลูกในกล่องอบเป็นหินภูเขาไฟเบอร์00นะครับ ที่บ้านสวนลงติ่งลองทดลองแล้วก็คือได้ผลดีมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆทดลองดูก็ไงก็บอกผลมาบ้างนะครับว่าเป็นยังไงครับ สำหรับวันนี้บ้านสวนลุงติ่งขอ จบคลิปเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับที่ติดตามบ้านสวนลุงติ่งนะครับสวัสดีครับ